Perfect. So just gonna check your prescription. Awesome. Looking at the hot air balloon. Perfect.
But uh, online also I can pay.
And just doing the other eye.
Uh, after because one card, maybe I when I put some money in the card, I have to transfer.
สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านคะพบกับ Pete&Da เช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกทุกท่านนะคะ ไปดูแลสิ่งที่รักที่สุดของร่างกายนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดสิเนาะนั่นก็คือสายตาของเรานั่นเองนะคะ เราไปชมกันเลยนะคะว่านะคะวันนี้ค่ะเราไปเช็คสายตาที่ Specsavers นะคะที่โอ๊คแลนด์นิวซีแลนด์นะคะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยค่ะ
Awesome. So what I'll get you to do is get you to take your mask off.
Yes, I can. Absolutely.
Awesome. And do you have any contact lenses in at the moment?
I don't have any glass or, or contact lens, no.
No, that's perfect. So we'll start off on this machine here. I'm just going to check your prescription.
Okay. So in this position, or do I, do you want me to move over a little bit
Perfect. Yeah, I'll get you to shuffle. I can bring it towards you a wee bit.
towards it? Okay. Oh, that's it.
And I can also bring it up a little.
Okay, cool.
Awesome. I'll get you to pop your chin on the chin rest, forehead pressed up against that bar there. Perfect. Awesome. And just looking at the hot air balloon.
Mm-hmm.
Perfect. And just moving on to the other eye.
ค่ะที่ Specsavers นะคะเขามีโปรโมชั่นนะคะเช็คสายตานะคะฟรีนะคะก็คืออ่าจะเป็นเหมือนสแกนนะคะใช้เครื่องสแกนแล้วก็จะเห็นอ่า เขาเรียกว่ายังไงอะแบบว่าสายตาของเราหรือว่าอ่ามีการติดเชื้อนะคะที่ดวงตาหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่แบบว่า เอ่อต้องรีบรักษาไหมนะคะตอนนี้ดากำลังสแกนอ่า เกี่ยวกับว่าในลูกตาของดาเนี่ยนะคะในดวงตาของดาเนี่ยมีอะไรผิดปกติที่ต้องรีบในการรักษาหรือเปล่านะคะก็อาจจะหัวฟูๆหน่อยก็ตามสภาพนะคะทุกๆท่าน ไม่ได้ตั้งใจมานะตั้งใจพาอีกคนมานะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่า ดากับคุณพีคนี่นะคะก็คือได้ตรวจเช็คสายตาฟรีดาก็ไปเช็คแล้วนะคะสายตาของดาก็คือสั้นมากๆแต่ ไม่มีโรคอะไรที่ต้องรีบด่วนรักษาคุณพีคก็เหมือนกันนะคะไม่มีเกี่ยวกับที่มีการติดเชื้อของสายตาใดๆเลยแค่มีปัญหาเรื่องสายตานะคะของดาก็คือสั้นมากมากๆเลยนะคะแล้วก็ของคุณพีคก็คือมีการเปลี่ยนแปลงที่เยอะนะคะต้องใช้ถึง สองแว่นด้วยกันนะคะก็คือแว่นที่ใช้สำหรับขับรถแล้วก็ แว่นที่ใช้สำหรับอ่านหนังสือคือสายตาคือแบบว่า แตกต่างมากนะคะอันนี้ก็คือเข้าไปพบคุณหมอนะคะคุณหมอก็จะให้ดูตรงนี้นะคะ อ่ะสแกนออกมาแบบนี้นะคะแล้วก็ตรวจเช็คสายตานี่เป็นคุณหมอนะคะไม่ได้ถ่ายหน้าคุณหมอนะคะ ก็ ไม่มีอะไรผิดปกติก็ออกมาเจอเจ้าหน้าที่แล้วก็ ดูแว่นนะคะว่าแว่นไหนที่เราพอจะ จ่ายชำระหรือว่าเราอยากได้แบบไหนนะคะแล้วก็เขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะก็สำหรับท่านใดที่อยู่ในโอ๊กแลนด์ก็แนะนำเลยนะคะช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นนะคะก็คือดาชอบมากๆนะคะเพราะว่าได้ตรวจเช็คสายตาในส่วนของว่าเรามีโรคอะไรเกี่ยวกับตาของเราไหมอันนี้ดาชอบนะคะเพราะว่าดาไม่เคยตรวจเลยนะคะไม่เคยสแกนที่แบบว่าใช้เครื่องสแกนแบบนี้เลยนะคะ ค่ะเลือกแว่นเสร็จแล้วนะคะก็มาถึงนะคะ ค่าเสียหายนะคะของคุณพีคค่ะ ก็ตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เหรียญนะคะ แต่ว่าได้รับส่วนลดเนาะ ก็จ่ายไปแค่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เหรียญนะคะ ก็ตกประมาณ น่าจะประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ แต่คุณพีคได้สองแว่นนะคะ ได้แว่นขับรถด้วยหนึ่ง แล้วก็ได้แว่นอ่านหนังสือหนึ่งนะคะ ถือว่าโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกๆการรับชมเลยนะคะ สวัสดีค่ะ